ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนออยู่ลิเวอร์พูลไม่มีทางรุ่ง 6 เหตุผลเคียซ่าควรบอกลาหงส์แดง เฟเดริโก้ เคียซ่ายืนยันหนักแน่นหนล่าสุดว่าไม่ต้องการย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลและหวังผงาดขึ้นเป็นคีย์แมนของสโมสรในซีซั่นนี้ขณะเดียวกันสตาร์อิตาเลียนคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของสโมสรด้วยแม้ในช่วงนั้นเขาจะได้ลงเล่นแค่ 3 นัดและเป็นตัวจริงนัดเดียวโดยเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจด้วยการจัด 2 แอสซิสต์พาทีมเปิดบ้านสยบเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 ในเกมคาราบาวคัพรอบ 3 ตอนนี้ผมแฮปปี้กับสิ่งที่ผมกำลังทำผมไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ของทีมเพราะเราไม่ชนะแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าผมมอบหลายสิ่งให้ทีมและแฟนบอลเคียซ่าเอ่ยกับเดอะไทม์หมาดๆแน่นอนว่าผมต้องการอยู่ที่นี่ต่อไปและผมอยากชนะกับลิเวอร์พูลอีกครั้งแม้จะมีสัญญากับหงส์แดงจนถึงปี 2028 และเป็นนักเตะขวัญใจแฟนบอลเดอะคอปแต่มี 6 เหตุผลที่เคียซ่าสมควรพิจารณาเพื่อย้ายออกจากแอนฟิลด์มากกว่าค้าแข่งกับทีมดังของเมอร์ซี่ไซด์ต่อไป 1. ปีฟุตบอลโลกอย่าลืมว่าเคียซ่าไม่ได้ลงเล่นให้ทีมชาติอิตาลีมานาน 16 เดือนแล้วและเขาไม่ถูกเรียกตัวไปติดธงเลยนับตั้งแต่ย้ายมาค้าเกือกกับหงส์แดงนี่เองจึงเป็นเหตุผลแรกที่เคียซ่าสมควรย้ายสโมสรหลังจากเท่าที่ผ่านมาเขาผ่านการรับใช้ทีมอัสซูรี่มามากกว่า 50 นัดและได้ร่วมสู้ศึกฟุตบอลยูโร 2 หน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัย 28 ปีมันน่าจะเป็นหนสุดท้ายแล้วที่เคียซ่าจะมีโอกาสได้สัมผัสกับสมรภูมิฟุตบอลโลกหลังจากกุนซือเจเนโร กัตตูโซออกปากเตือนเขาอย่างชัดเจนเมื่อช่วงต้นเดือน 2. สารภาพความจริงในฐานะปีกคุณสมบัติที่จำเป็นที่สุดของนักเตะในตำแหน่งนี้คือความเร็วซึ่งทีมต้องการให้เขากระชากบอลขึ้นหน้าไปหาพื้นที่ผ่านบอลในจังหวะสุดท้ายอย่างไรก็ดีจากการให้สัมภาษณ์กับเดอะไทม์เคียซ่าสารภาพว่าเขาไม่ได้มีความเร็วเหมือนก่อนอีกแล้ว ผมเป็นนักเตะที่แตกต่างไปแล้วผมอยากพัฒนาด้านอื่นในเกมของผมจากความจริงที่ว่าความเร็วของผมลดลง เป็นที่แน่นอนว่าเมื่อคุณอายุมากขึ้นความปราดเปรียวย่อมลดน้อยถอยลงโดยมันไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมได้อีก แต่ในเมื่อเขาย้ายมาหากินในพรีเมียร์ลีกซึ่งเล่นกันด้วยสปีดบอลที่เร็วจัดเคียซ่าจึงน่าจะสร้างชื่อได้ลำบากในเมื่อความเร็วในการลากเลื้อยของเขาไม่เหมือนก่อน 3. การแข่งขันแย่งตำแหน่งในทีมซีซั่นก่อนเคียซ่าได้ลงเล่นแค่ 6 นัดในเกมพรีเมียร์ลีกรวมทุกรายการ 14 นัดประกอบกับอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือดัตแสดงความชัดเจนว่าสตาร์เลือดมักกะโรนีเป็นได้แค่ตัวสำรองของสโมสรเนื่องจากเขาได้ลงเล่นเป็นตัวหลักในฟุตบอลถ้วยของประเทศ สำหรับซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลลงทุนอย่างมหาศาลซื้อนักเตะตัวรุกเข้ามามากมายทั้งอเล็กซานเดอร์ อีซักและอูโก เอกิติเก้ซึ่งมีค่าตัวรวมกัน 194 ล้านปอนด์ แน่นอนว่าเคียซ่าสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแดนหน้าแต่ผ่านมาในซีซั่นนี้เขายังไม่มีตำแหน่งในทีมตัวจริงของสโมสรอย่างแท้จริงแม้การลงเล่นเป็นตัวสำรองหลายนัดเขาจะสร้างผลกระทบได้ดี มองกันด้วยความเป็นจริงหากอีซักกับเอกิติเก้ฟิตสมบูรณ์ทั้งคู่ยังไงซะสล็อตก็จะต้องเลือกส่ง2สตาร์ใหม่ออกสตาร์ทขณะที่อีกตำแหน่งอาจเป็นโมซาลาห์หรือไม่ก็โคดี้กัคโป อีกทั้งอย่าลืมว่าหงแดงมีริโอเอ็นกูโมฮารอวันพังอาจเช่นกันมันจึงเป็นการแข่งขันที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์สำหรับเคียซ่า 4 สล็อตยังไม่โดนปลดง่ายๆว่ากันว่าหากเคียซ่าหวังได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้ลิเวอร์พูลมากกว่านี้เขาอาจต้องรอให้สล็อตโดนปลดซะก่อนเนื่องจากเจ้านายคนใหม่อาจเปิดโอกาสให้กับเขามากกว่ากุนซือดัตสล็อตกำลังกดดันอย่างหนักหลังพาทีมแพ้เกมลีก 4 นัดรวดถึงกระนั้นสื่อหลายสำนักยืนยันตรงกันว่าขาเก้าอี้ของสล็อตยังแข็งแรงดีหลังจากซีซั่นก่อนเขาพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างน่าเซอร์ไพรส์จึงทำให้เจ้าของทีมยังไม่คิดพิพากษานายใหญ่จากแดนทิวลิปด้วยสถานการณ์ดังกล่าวเคียซ่าจึงต้องทำใจรับบทตัวสำรองต่อไปตราบที่สล็อตยังเป็นกุนซือของถิ่นแอนฟิลด์ 5 ไม่ใช่ทายาทซาลาห์หลังจากลิเวอร์พูลมีผลงานออกทะเลโมซาลาห์โดนเพ่งเล็งไม่น้อยเนื่องจากซีซั่นนี้ดาวซันโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนมีฟอร์มที่ตกลงไปทั้งที่สโมสรตัดสินใจต่อสัญญาให้เขาอีก 2 ปีเช่นเดียวกับเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ หลังถูกดึงมาจากยูเวนตุสมีการคาดหมายว่าเคียซ่าถูกวางตัวให้เป็นทายาทของคิงโมเนื่องจากดาวเตะทีมชาติอียิปต์อาจย้ายทีมหลังหมดสัญญาหากสโมสรยืนยันต่อสัญญากับเขาอีกแค่ปีเดียว แต่จากที่เห็นแม้บางเกมซาร่าจะโดน drop ก็ใช่ว่าเคียซ่าจะได้รับการการันตีโอกาสออกสตาร์ทเท่านั้นไม่พอในฐานะนักเตะสารพัดประโยชน์ดาวเตะอิตาเลียนดูจะเล่นเป็นปีกซ้ายได้ดีกว่าด้วยซ้ำและมันทำให้เขาทับตำแหน่งกับโคดี้กัคโปซึ่งถูกแฟนหงแดงมาว่าเป็นลูกรักของเจ้านาย 6 ไม่มีที่ไหนอุ่นใจเท่าบ้านเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเคียซ่าโดนลือกับหลายทีมในซีราเนื่องจากมีการคาดหมายว่า เขาเป็นนักเตะอีกรายของลิเวอร์พูลที่ส่อโดนโละทิ้งอย่างไรก็ดีหลังจากหงแดงเสียขุนพลในแดนหน้าหลายรายทั้งหลุยส์ ดิอาซ ดาวิน นูนเยสและดิโก้ โชต้าผู้ล่วงลับสล็อตจึงเลือกเก็บเคียซ่าเอาไว้ขณะที่ตัวนักเตะไม่คิดย้ายสโมสรเช่นกันแต่จากที่เห็นในเมื่อสล็อตประสบความสำเร็จในการเสริมทัพก่อนปิดตลาดโอกาสลงบู๊ของเคียซ่าจึงไม่ได้ดีไปกว่าซีซั่นที่ผ่านมาสักเท่าไหร่จะอย่างไรก็ตามหากสุดท้ายแล้วเคียซ่าตัดสินใจย้ายออกจากแอนฟิลด์สโมสรในบ้านเกิดหลายรายพร้อมอ้าแขนต้อนรับเขาอย่างแน่นอนแถมเจ้าตัวสามารถร่ายเพลงแข้งได้ง่ายกว่าลีกเมืองผู้ดีที่เน้นความเร็วและความฟิตเป็นหลักอีกด้วย พิทโอรุกจากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าการเจรจาเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ระหว่างอาร์เนอร์และสโมสรลิเวอร์พูลนั้นหยุดชะงักไปแล้วในเวลานี้ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังเปิดการเจรจาในเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ให้แก่อาร์เนอร์เฮดโค้ชของพวกเขาเนื่องจากว่าพวกเขามองว่าเขาจะเป็นคนที่นำพาสโมสรไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตข้างหน้านี้แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าการเจรจานั้นจะถูกระงับเอาไว้แล้วเนื่องจากสถานการณ์และผลงานของเขากับลิเวอร์พูลในเวลานี้เป็นเรื่องที่ย่ำแย่และไม่เหมาะสมที่จะพูดคุยกันเรื่องนี้ในเวลาแบบนี้ ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่าอาร์เนอร์จะสามารถพาทีมผ่านพ้นสถานการณ์ที่กำลังย่ำแย่อยู่นี้ได้หรือไม่ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาสโมสรลิเวอร์พูลสูญเสียบุคคลสำคัญสำคัญไปมากมายจริงๆนับเป็นช่วงเวลาที่น่าเศร้ามากขอแสดงความเสียใจกับตำนานเหล่านี้ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านนั่งดูบนอัฒจันทร์บนฟ้าและคอยเชียร์ทีมหงส์แดงอยู่บนนั้นกันด้วยนะครับ เดิมพันใหญ่หลวงของอาร์เนอร์ สล็อตขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า 1. อาร์เนอร์ สล็อตตกที่นั่งลำบากแล้วหลังจากที่ทำแชมป์พรีเมียร์ลีกหล่นแตกโดยพ่ายแพ้ถึง 6 จาก 7 นัดล่าสุด ลองนึกดูนะครับว่าถ้าผลงานแบบนี้เกิดขึ้นกับผู้จัดการทีมของแมนยูไนเต็ดนรกอะไรมันจะเกิดขึ้น ที่แน่ๆและนาทีนี้กุนซือชาวดัตช์ของหงส์แดงแซงหน้าใครหลายคนขึ้นมาเป็นเต็ง2ของผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งแล้ว 2. มีเพียงเท่านั้นพอแพ้ติดๆกันก็ออกอาการเสียการทรงตัวและหัวใจสังเกตได้จากการให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนี่แหละคือโทษดินโทษลมโทษฟ้ามั่วไปหมดเกมล่าสุดที่คาบ้านพลางกระเด็นตกรอบนาแอดครับพี่แกดันบอกว่าทีมตัวเองมีขนาดไม่ใหญ่พอทั้งที่ลงทุนเสริมทัพไปกว่า450ล้านปอนด์ แถมยังบอกอีกว่าต่อให้จัดทีมชุดใหญ่ลงสนามก็เป็นเรื่องยากที่จะเอาชนะคริสตัลพาเลซ 3. เด็กหงส์จำนวนมากไม่ค่อยพอใจนักกับการให้สัมภาษณ์แบบนี้แต่ผมเชื่อว่าเขาหมายความตามนั้นจริงๆคือต่อให้จัดทีมชุดใหญ่ก็ใช่ว่าจะกำราบทีมตรานกอินทรีได้สำเร็จว่าแล้วจัดทีมสำรองบวกนักเตะรุ่นหนูๆลงสนามไม่ให้มันสิ้นเปลืองพลังงานของนักเตะตัวหลักดีกว่าในเมื่อมีเกมที่สำคัญกว่าสยะยิ้มพลางยักคิ้วให้อยู่ข้างหน้า เพียงแต่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาก็ได้ 4. สิ่งที่จะบอกว่าการตัดสินใจเอาถ้วยลีกคัพไปโยนทิ้งลงถังขยะสีแดงที่แอนฟิลด์จะถูกหรือผิดคือผลการแข่งขันในเกมต่อๆไปที่จะต้องปะทะกับแอสตันวิลล่าเรอัลมาดริดและแมนซิตี้นี่แหละถ้าผลงานออกมาไฉไลมันก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเกมล่าสุดได้ถนอมตัวและถนอมแรงผู้เล่นตัวหลักก็จริงทว่าความปราชัยอย่างยับเยินแบบคาบ้านก็บั่นทอนกำลังใจไปมิใช่น้อยเดิมพันนี้ใหญ่หลวงนักเพราะมันอาจตัดสินชะตาของอาร์เนอร์ สล็อตได้เลย 5. ทราบไหมครับว่าลิเวอร์พูลเคยเสียหลักพุ่งชนความพ่ายแพ้ 5 เกมติดต่อกันในอังกฤษครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ คำตอบคือเมื่อปี 1953 จบฤดูกาลนั้นหงส์แดงจากการทำงานของกุนซือชื่อดอนเวลตกชั้น ไม่มีอะไรแค่เล่าสู่กันฟังเท่านั้น Bonus track ก่อนเดทฮาคุณลุงเบนพาร์เกอร์เคยกล่าวกับปีเตอร์พาร์เกอร์ว่า พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ